รถหรูสไตล์ผู้บริหารปี 2013 เข้ามาแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ต้องบอกได้เลยว่านานๆจะมีเข้ามา ใครที่มองหา Camry มือ 2 ราคาถูกนะคะคันนี้เป็นรถปี 13 ก็จริงแต่บอกเลยว่าออปชั่นเนี่ยนะคะเทียบเท่ารถปีใหม่เลยนะคะกับ Camry 2.0G ค่ะ เครื่องยนต์เบนซินคันนี้เป็นรถบ้านปี 13 นะคะไม่ใช้งานประมาณแสนปลายๆแต่บอกเลยว่าสภาพบอกได้เลยว่าสวยคุ้มแน่นอนค่ะลูกค้าภายในกริปเดิมค่ะ มาพร้อมเบาะหนังนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์เดิมนะคะลูกเล่นเครื่องเสียงนะคะ บอกเลยว่าเดิมโรงงานรอบคันคันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมา ตรวจมาให้แล้วนะคะใครสนใจอยู่นะคะรับชมคลิปนี้ให้จบเลย ถ้าสนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาดูรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะโทรมาเบอร์โทรด้านล่าง ไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาจะเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องรถมือสองนะคะ กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นุชพามาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ต้องบอกเลยว่าสเปคนี้ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยๆนะคะ นานๆจะมีเข้ามานะใครที่มองหาอยู่บอกเลยอย่าพลาดในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวจะพาชมรายละเอียดรอบคัน ก่อนอื่นนะคะต้องขอแจ้งก่อนนะคะคันนี้เป็นรถบ้านนะคะเจ้าของเดิมเนี่ยมีการมาแลกเปลี่ยนรถคันใหม่ไป แต่บอกเลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษามาค่อนข้างดีบอดี้โครงสร้างต่างๆนะคะทางบริษัทเรามีการตรวจสอบมาแล้วว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอนนะคะรับประกันโครงสร้างมาให้เลย กับราคาเสนอขายนะคะคันนี้ 319,000 บาทเท่านั้นเลยกับรุ่น 2.0G ปี 2013 ค่ะคันนี้ต้องบอกเลยว่านานๆจะมีเข้ามานะคะสำหรับโฉมนี้ วันนี้นุชจัดมาให้ดูแล้วนะคะสำหรับใครอยากได้รถวิ่งใช้งานอยู่นะคะรถ ปี 13 ออปชั่นจัดเต็มนะคะต้องบอกเลยไม่ควรพลาดกับคันนี้ค่ะ รถยังไม่มีการสปาหรือว่าเก็บรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมก่อนนะคะ สภาพแรกเข้าสวยเดิมแค่ไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะคะสำหรับโฉมนี้เป็นโฉมปี 2013 แล้วเรียบร้อย ได้กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะโคมไฟเดี๋ยวเรามีการขัดสปาให้ใหม่นะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า คันนี้มีมาให้แล้ว ในส่วนของรายกันชนด้านหน้านะคะ ก็ไม่มีการโดนชนหน้ามาแน่นอนค่ะอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลย สวยกริบเดิมนะคะโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมโรงงานไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ รอยฝากระโปรงเหลี่ยมสันต่างๆนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มค่ะ สภาพเดิมโรงงานด้วยนะคะบอกเลยว่าเจ้าของเนี่ยดูแลมาค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นใครได้ไปนะคะคันนี้ปี 13 ก็จริงนะ แต่บอดี้โครงสร้างต่างๆนะคะ ใช้งานได้ยาวๆ เดิมโรงงานรอบคันนะคะโป่งซุ้มล้อเนี่ยแทบจะเห็นเลยว่าไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ อยู่สภาพเดิมรอยต่อเรียบเนียน แม็กเดิมโรงงานสภาพสวยนะคะ ขอบ 16 นะคะ ดอกยางคันนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดหนึ่งนะคะ ได้ยางปี 2023 มาทั้ง 4 เส้นเนาะ เดี๋ยวนุชดูแลให้นะคะแต่ว่ายังหนานะ ยังหนาอยู่นะกับการใช้งานนะคะ ยิ่งวิ่งได้ยาวๆอยู่นะคะ แล้วก็โป่งซุ้มล้อ ตัวน็อตโครงสร้างแต่ละจุดนะคะ ไม่มีร่องรอยพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ รอยกระจกมองข้างคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย เป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ รุ่นนี้มีไฟเลี้ยวมาในตัวด้วย ด้านข้างนะคะ ตัวเหลี่ยมสันนะ รอยประตูนะ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีร่องรอยรักยิ้มนะคะ สภาพเดิมสวยๆแบบนี้แล้วเรียบร้อย นะคะ แล้วก็กระจกรอบคันเนี่ยก็ยังได้เป็น part เดิมอยู่นะคะ มือเปิดเป็นสีโครเมียม เปิดเข้ามาภายในนะคะ คันนี้ตกแต่งด้วยโทนสีเบจมาให้แล้วนะคะ ได้มาพร้อมเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าอยู่สภาพสมบูรณ์มาก ต้องบอกเลยว่าสภาพค่อนข้างสมบูรณ์เลยคือ ถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลมาค่อนข้างดีเลยนะ ไม่มีรอยย่น ไม่มีริ้วรอยฉีกขาดด้วยนะคะ ตัวเบาะอยู่สภาพตึงเดิมเป๊ะเดิมแบบนี้เลย นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็มาพร้อมเกียร์ออโต้คอนโซลกลางนะคะ ยังตกแต่งลายไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะคะ มีมาให้สภาพสวยหัวเกียร์ไม่มีถลอกเลย มาพร้อมลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมจากโรงงานแอร์ออโต้มาให้แล้วพวงมาลัย multifunction มีมาให้ครบคอนโซลด้านหน้าตัวรถนะคะ ยังคงความหรูหราสปอร์ตมาให้อยู่นะคะสำหรับรุ่นนี้นี่เลยลายไม้อยู่สภาพเดิม ซอกประตูค่ะตัวน็อตเมกอาร์คนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะน็อตเดิมๆแผงประตูนะคะก็อยู่สภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันตัวน็อตเมกอาร์คอยู่สภาพเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดบนหลังคาค่ะ ไม่มีร่องรอยเข็นอักขระเจิมนะคะแล้วก็หรือว่ารอยฝนรั่วแน่นอนค่ะอยู่สภาพสมบูรณ์มาก คือบอกได้เลยว่าตัวเบาะนะคะแทบจะไม่เห็นริ้วรอยเลยเนาะแล้วก็ เสาบีนะคะตัวน็อตเดิมโรงงานสติกเกอร์มอกนะคะติดตั้งจากโรงงานมีให้เห็นแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็แผ่นเพจสีดำวันเดือนปีผลิตนะแล้วก็เช็คตัวเครื่องตัวถังตรงกับสำเนารถโอนเป็นชื่อลูกค้าได้สบายมากเลยรุ่นนี้นะคะแล้วก็อ่ะ นี่เลย น็อตเดิมโรงงาน โครงสร้างต่างๆนะคะรับประกันให้นะคะคันนี้สวยครบจบแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะใครตามหาอยู่นะคะสามารถ inbox เข้ามาดูรถได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ091ค่ะ447982นุชเพชรยนต์นะคะบอกเลยว่ารถคุณภาพสวยเกรด A แน่นอนค่ะมาต่อกันในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะกว้างขวางแน่นอนนะคะมาพร้อม มีที่พิงแขนมาให้แอร์ตอนหลังมีมาให้แล้วตัวเบาะก็เช่นเดิมค่ะไม่มีร่องรอยฉีกขาดเลยเบาะอยู่สภาพสวยและภายในนะต้องบอกเลยว่าโอ้โหเนียบมากดูจากคอนโซลด้านหน้าเลยนะคะสภาพสวยกริบนะคันนี้ปี13ราคา 319,000 บาทเท่านั้นพี่ๆค่ะ สนใจนะคะสามารถโทรสอบถามได้เลยนะซอกประตูนะคะโครงสร้างตัวน็อตแต่ละจุดนะคะอยู่สภาพเดิมนะไม่มีร่องรอยการแกะไขน็อตเดิมๆแผงประตูนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะกระจกรอบคัน part เดิมเช่นเดียวกันคันนี้คัดมาให้แล้วนะคะสำหรับใครมองหาอยู่รุ่นนี้ถ้าจัดไฟแนนซ์ได้นะคะจัดไฟแนนซ์ได้หรือว่าจะเป็นซื้อสดเนี่ยไม่มีบวก VAT เพิ่มเติมนะคะแต่ขอคนที่ เอาแบบไม่ติดปัญหาดีกว่า เพราะว่ารุ่นนี้ปี 13 เนาะดอกเบี้ยอาจจะสูงขึ้นนิดหนึ่งนะคะ ซื้อสดได้เลย ขอจบสดที่ราคาตัวรถนะคะ ไม่มีบวกแวตฟรีค่าจัดเข้าโอนนะถ้าสนใจนะคะ สามารถพูดคุยเรื่องราคากันได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดไฟท้ายด้านหลังค่ะนี่นะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะคะโลโก้ต่างๆ อยู่สภาพเดิม กันชนนะคะ ไม่มีร่องรอยเลยนะคะ พี่ๆขาอยู่สภาพเดิมนะกระจกด้านหลังได้เป็น part เดิมแล้วนะคะ จากโรงงานนะคะ อยู่สภาพสวยเนียนกริบนะคะ บอกเลยว่าออปชันที่เขามีให้มาเนี่ยครบมากๆรุ่นนี้ ไฟท้ายทั้งสองข้างอยู่สภาพเดิมเหลี่ยมสันรอบคันนะคะ อยู่สภาพเดิมขออนุญาตเปิดฝาท้ายนิดนึง สำหรับรุ่นนี้ยังจะเป็นในส่วนของเปิดฝาท้ายด้านในรถอยู่นะคะ ยังไม่มีเปิดแบบด้านหลังเนาะ อ่ะมาดูกัน ในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระค่ะนิดนึงนะคะคันนี้อ่ะ เปิดขึ้นมาแล้วนะคะนี่เลยนะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางมากนะคะ อุปกรณ์นะช่วงยางอะไหล่แม่แรงนะคะ มีมาให้ครบนะจากโรงงาน นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์นิดนึง ยางอะไหล่นะคะ แม่แรงนะถุงเครื่องมือต่างๆ มีมาให้ครบค่ะคันนี้บอกเลยว่าคุณภาพเกรด A แน่นอนนะคะ ใครตามหาอยู่จัดได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้ด้านหลัง 2.0G อยู่สภาพเดิม ด้านหลังไม่มีการโดนชนท้ายมาโดนเบียดมาแน่นอน แล้วก็ด้านข้างนะสี เรียบเนียนแบบนี้เลยนะคะโป่งซุ้มล้อแต่ละจุดเนี่ยอยู่สภาพเดิมค่ะ ไม่มีร่องรอยบุบนะห้องโดยสารทั้งสองข้างค่ะ กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะแอร์ตอนหลังมีมาให้นะคะ แล้วก็ซอกประตูค่ะหัวน็อตเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมโรงงานไม่มีช้ำ นะแล้วก็เหลี่ยมสันค่ะนี่เลยสภาพค่อนข้างเนียบมากๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีตำหนิจริงๆนะคะ ราคา 319,000 นะคะพี่ๆ FC สนใจนะ สามารถติดต่อเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ แล้วก็นี่เลยนะ ซอกประตูต่างๆ สติกเกอร์นะคะ ติดตั้งจากโรงงานมีเห็นครบถ้วนแบบนี้พวงมาลัย multifunction ค่ะ มีมาให้ครบเลยเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมลูกเล่นนะคะ คลาสสิกเดิมจากโรงงานนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะสำหรับรุ่นนี้อะ สตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนนิดนึงคุณลูกค้าเจ้าของเดิมมีการติดกล้องหน้าหลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมนะคะ ลูกเล่นเครื่องเสียงก็คลาสสิกเดิมจากโรงงาน แล้วก็ระบบแอร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะ เกียร์ออโต้อ่ะสวยงามมากๆนะมีที่ในส่วนของเสียบควันบุหรี่ตรงนี้ด้วยเนาะเอาไว้ชาร์จ โทรศัพท์ต่างๆ แล้วก็มีที่เสียบสาย USB ตรงนี้นะคะ มีมาให้แล้ว อ่ะถือว่าโอเคเลยคันนี้นะคะ ไม่ต้องเน้น อะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ เพราะว่าออปชันเนี่ยปี 13 เนาะคุณลูกค้าปี 13 รุ่นไหนบ้างที่มีเบาะไฟฟ้า คันนี้มีมาให้แล้วนะคะ กับ Camry มีที่ save เบาะด้วยนะนี่นะคะ ตัวเบาะอยู่สภาพเรียบเนียนแบบนี้เลยนะคอนโซลหน้าเงาวับเดิมนะคะ ถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษามาค่อนข้างดี ไมล์ใช้งาน 92,321 กิโลนะคะคันนี้คือไมล์แท้โรงงานเลยนะคันนี้คือไมล์แท้ปี 13 ถือว่าไม่ได้เยอะเลย เฉลี่ยแล้วไม่ได้เยอะนะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็ที่ปรับกระจกไฟฟ้านะคะเซ็นทรัลล็อกต่างๆ มีมาให้ครบถ้วนแอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอนนะคะไฟเปิดปิดได้ปกติ ลูกเล่นเครื่องเสียงใช้งานได้แอร์เย็นเพลงเพราะใช้งานได้ยาวๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ 2.0G ค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะนานๆจะมีเข้ามานะ ราคา 319,000 บาทนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะ คันนี้สามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนประมาณ 6,000 นะคะ ผ่อนประมาณ 6,000 นะ แต่ถ้าใครมีงบซื้อสดนะคะ ก็จบได้เลยที่ราคา 319,000 บาท ไม่ต้องไปบวกดอกเบี้ย หรือ VAT เพิ่มเติมนะคะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมการจัดไฟแนนซ์หรือเป็นราคาซื้อสด สามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะว่าสภาพยังอยู่สวยสมบูรณ์แค่ไหนไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องนะคะ ได้เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนั่นเองนะคะ อยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะนี่เลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยำเครื่องโครงสร้างแต่ละจุดอยู่สภาพเดิม คานนงคานหน้า เมคองเมคอาร์ตน็อตแต่ละจุดนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลยน็อตยึดฝากระโปรงอยู่สภาพเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงมาแน่นอนนะคะเมคอาร์ตสติกเกอร์ต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นแผ่นกันความร้อนนะคะ อยู่สภาพเดิมนะคะแนะนำได้เลยคันนี้นะคะสำหรับใครมองหารถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ กับราคาย่อมเยานะคะคันนี้จับต้องได้เดี๋ยวปรับสภาพให้หนึ่งรอบนะกับ Toyota Camry 2.0G นะคะมาในปี 2013 กับราคาเสนอขายเพียงแค่ 319,000 บาทเท่านั้นนะคะ ต้องบอกได้เลยว่านานๆจะมีเข้ามาสำหรับสเปคนี้นะคะ ใครๆหลายคนเนี่ยอยากมาจับต้องนะตัว Camry นะคะ แต่ว่าปีใหม่ๆราคาอาจจะแรงนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครมีงบ 310,000 เนี่ยซื้อไว้ใช้นะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนลูกค้านะคะ 2.0G ปี 13 ค่ะ คันนี้นะคะ กับราคา 319,000 ซื้อสดไม่มีบวก VAT เพิ่มเติม สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่าง ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถแวะมาดูรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็น โทรเข้ามาหาเบอร์โทรได้เลยที่ด้านล่างมีไลน์ด้วยนะคะ เบอร์ด้านล่างสามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ อยากได้รายละเอียดด้านไหนเพิ่มเติมนะคะ การจัดไฟแนนซ์หรือเป็นราคาซื้อสดพูดคุยได้นะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถเก๋งมือสองนะคะ สวยๆเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ